ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาคณิตศาสตร์นะคะเอาเสริมวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็บอกว่านะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะเอาเราเคยเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมลูกเมื่อวันก่อนนะคะเอาเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะทดลองทำให้ลูกดูก่อนนะคะ เอาเขาบอกว่านะคะ เติมเครื่องหมาย มากกว่าน้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะเอาลูกดูสังเกตดูข้อหนึ่งนะคะจำนวนเท่าไหร่เอ่ย ข้อหนึ่งจำนวนตัวเลขจำนวนเท่าไหร่คะ แปดสิบเจ็ดกับเท่าไหร่เอ่ยแปดสิบเจ็ดอ่ะแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ดเนี่ยเป็นไงคะ อ่ะ เลขสองจำนวนนี้มีเป็นไงลูกอ่าจำนวนเท่ากันใช่ไหมลูกอ่าเท่ากันก็ใส่เครื่องหมาย อ่าเท่ากับนะคะเอาใส่ลงไปเลย อ่าต่อไป อ่าข้อที่สองเอาลูกดูนะคะ อ่าจำนวนเท่าไหร่เอ่ยหกสิบเก้า หกสิบเก้ากับ เจ็ดสิบสองอ่าหกสิบเก้าเจ็ดสิบสองลูกก็สังเกตดูจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อยอ่า หกสิบเก้าเป็นไงลูก อ้าวน้อยกว่าเจ็ดสิบสองใช่ไหมคะอ้าว เอาลูกก็ใส่เลยเครื่องหมายน้อยอ่ะ เอา ดูนะคะหกสิบเก้าเป็นไงหกสิบเก้าน้อยกว่าเจ็ดสิบสองนะคะต่อไปข้อที่สามก็เหมือนกันเอาลูกดูนะคะจำนวนเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบห้ากับเท่าไหร่เอ่ยหกสิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้ากับหกสิบห้าเจ็ดสิบห้าเป็นไงลูกอ่ามากกว่าใช่ไหมคะเอาเราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าเลย อ้าวนี่นะคะนี่คือการเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า อ่าหรือว่าเท่ากันเท่ากับนะคะอ่า เนี่ยแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ดเท่ากันเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะเอาต่อไปข้อที่สอง หกสิบเก้ากับเจ็ดสิบสอง หกสิบเก้าเป็นไงลูกอ่าหกสิบเก้าน้อยกว่านะคะต่อไปข้อที่สาม เจ็ดสิบห้ากับ หกสิบห้าอ่าเจ็ดสิบห้าเป็นไงลูกอ่าเจ็ดสิบห้ามากกว่านะคะอ่า ต่อไปในส่วนของแบบฝึกอ่าเขาบอกว่านะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่ากันหรือเท่ากับนะคะ อ่าลูกก็ดูข้อที่หนึ่งอ่าข้อที่หนึ่งจำนวนเท่าไหร่เอ่ยแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ด อ่าเป็นไงลูกอ่าเท่ากันใช่ไหมคะเท่ากันเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะต่อไปข้อที่สอง อ่าข้อที่สองลูกดูนะคะหกสิบเก้ากับเจ็ดสิบสอง หกสิบเก้าเป็นไงลูกอ่าหกสิบเก้าน้อยกว่าเอาเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยเลยต่อไปข้อที่สาม ห้าสิบกับหกสิบอ่าห้าสิบเป็นไงลูก ห้าสิบน้อยกว่าหกสิบใช่ไหมคะเอาเราก็ใส่เครื่องหมายน้อยนะคะต่อไปข้อที่สี่เอาข้อที่สี่เท่าไหร่เอ่ยเก้าสิบสามกับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสามเป็นไงเอ่ยเก้าสิบสามมากกว่าใช่ไหมลูกเราก็ใส่เครื่องหมาย อ่ามากกว่านะคะเอาต่อไปข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดข้อเก้าข้อสิบลูกลองฝึก ทำเองนะคะอ่าเมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องเป็นไงลูกทบทวนดูก่อนพร้อมกับฝึกเขียนชื่อและชั้นของตัวเองด้วยนะคะ